ทั่วไทยค่ะ จิตอาสาพร้อมใจกันทำดีเพื่อแม่ค่ะ เริ่มกันในพื้นที่พิษณุโลกก่อนเลยนะคะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไม้แบบค่ะ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกบ้านคลอง จัดกิจกรรม สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติ เลี้ยงฟรีนะคะ ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการเมื่อวานนี้ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูฟรีรวมแล้ว หนึ่งพัน ชาม
โอ้โฮ
มีประชาชนในพื้นที่ทราบข่าวก็พากันมาเลยค่ะ รับประทานก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านอย่างต่อเนื่องนะคะ มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่รวมถึงผู้สูงอายุกันด้วยค่ะ
อืม
สามารถรับประทานได้แบบไม่อั้นนะคะ เพียงแค่ใช้ชามเนี่ย
ครับ
คือชามเดิมมาเติมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำซุปสมุนไพรจีน สูตรต้นตำรับของร้านนายพิเชษฐ์เทิดตระกูล เจ้าของร้านไม้แบบบอกว่าเป็นการทำดีน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และปีนี้ทำติดต่อกันมาเป็นปีที่สิบแล้วค่ะ ไปที่จังหวัดตรังกันบ้างค่ะ พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลนครตรังร่วมกันเชิญธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพลงสดุดีจอมราชา จากนั้นได้แจกขนมจีนน้ำยา หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียวทุเรียนอีก ห้าสิบ กิโลกรัม ลูกตาลลอยแก้วไก่ทอดแล้วก็ไอศกรีมด้วยให้กับลูกค้าที่ไปซื้อของในตลาดเมื่อวานนี้ตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดีนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับร้านข้าวแกงใต้ชื่อดังในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อวานก็ให้ลูกค้าที่ไปกินอาหารมื้อเที่ยงนะคะ เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า จาก สิบเอ็ดโมงไปจนถึงบ่ายโมงมากินฟรีกันค่ะ เป็นการน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติโดยทางร้านจัดให้ลูกค้ากินแบบบุฟเฟ่กันไปเลยค่ะ มีเมนูอาหารให้เลือกกินได้กว่า สี่สิบ รายการ และปีนี้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สี่ก็เราทำให้สังคมมีรอยยิ้มนะครับ ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะครับ จะบอกเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราก็ทำไม่อั้น เราแจกไม่อั้นนะครับ ลูกค้า คนที่มาอยากได้สองกล่องสามกล่องสี่กล่องเราก็ให้นะครับ เพื่อว่าเขาจะได้เอาไปฝากคนที่บ้านฝากพ่อฝากแม่ที่บ้านนะครับ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านจำนวนมากค่ะ ได้ไปตรวจรักษาฟรีนะคะ กับคลินิกหมอสนธยา
ค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางโค้งถนนสุนทรเทพตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์เปิดรักษากันฟรีๆเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ก็ประกอบไปด้วยการบริการตรวจรักษาฟรีนะคะ เป็นทีมแพทย์พยาบาลจากหลายจังหวัดเลยคุณผู้ชมเดินทางมาช่วยรักษาผู้ป่วยทั่วไป นอกจากบริการตรวจและรักษาโดยแพทย์แล้ว บริเวณหน้าคลินิกค่ะ ยังมีผู้ประกอบการและภาคเอกชนในตัวเมืองบุรีรัมย์มานี่ค่ะ บริการนวดสุขภาพตัดผมฟรีนะคะ แล้วก็มีแบบแจกสิ่งของอะไรเงี้ย แล้วก็มี มาผัดก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีกันอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางคลินิกจัดบริการตรวจรักษาฟรีให้กับผู้ยากไร้ในวันแม่แห่งชาติมาแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมลักษณะนี้ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมไปถึงวันพ่อแห่งชาติก็คือวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีด้วยค่ะ
ปีนี้ก็ทำเป็นวันวันแม่ก็มีการตรวจรักษาโดยมีพวกจิตอาสาพวกคุณเภสัชพวกคุณแพทย์พวกพยาบาลมาช่วยกันครับจิตอาสาก็ คาดว่าวันนี้คงได้ประมาณสักร้อยกว่ารายแต่คนรับของแจกก็สักสามสี่ร้อยคนครับ ครับแล้วก็จะทำถวายท่านไปจนกว่าเราจะหมด หมดกำลัง <laughs> ครับ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะยิ่งยืนนาน
จริงๆนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในการทำดีเพื่อแม่นะคะแล้วก็เหมือนแถวบ้านวีเมื่อวานนี้คือไม่ได้เป็นข่าวเนาะเป็นร้าน
ครับ อืม เออ
ค่ะ
เล็กๆข้าวแกงใต้พอไปซื้อแกงจะไปซื้อแกงฝากลูก
ครับ เออ
ค่ะ
เนาะ หยิบขนมจีนฟรีกลับบ้านได้เลยถุงให้ญ่ๆน้ำแกงสองแบบด้วยนะ
โอ ครับ เออ ๆ ๆ
อ่ะหิ้วกลับบ้านปุ๊บแล้วหันไปเห็นป้ายอีกบอกว่าถ้าพาแม่มากินฟรีเลย
อืม
ค่ะ
นี่ก็เลยกลับบ้านใช้ลูกสาวพาแม่มาอีกรอบนึง
ซึ่งแม่นั้นก็คือ
ให้ลูกสาวคุณอะพาคุณมา
ซึ่งแม่นั้นก็คือเรานั่นเองนะคะ
เออ
พูดเล่นนะคะเขาบอกโอ้ลุงงี้ลูกสาวพามากินดีกว่า
เออ อืม
ก็เลยอยากจะชื่นชมนะคะทุกร้านคือบางร้านไม่ได้ออกข่าวเนาะแต่
อาค่ะ
ครับ
ว่าทำดีเพื่อแม่เพื่อสังคมจริงๆชื่นชมค่ะ
ค่ะ
เป็นการแบ่งปันน้ำใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เป็นโอกาสดี
ค่ะ
ๆ ที่แม่ลูกจะได้มีช่วงเวลาดี ๆ ในวันแม่ปีนี้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ